สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Saorad Channel นะคะ ช่องที่มีเนื้อหาและก็สาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 มาเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้หรือวันนี้นะคะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดในบ้านเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะคะ วงการของเหรียญกษาปณ์ไทยของเรานะคะ ว่ามีการซื้อขายอะไรกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะนำมาบอกเล่าสู่ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวปากท้องของเราก่อนนะคะ อันดับแรกๆเลยนะคะก็คือมีการปรับราคาขึ้นหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะคะ ก๊าซหุงต้ม ไฟฟ้า เนื้อหมู ไข่ไก่ ไข่เป็ดอาหารทะเลทุกอย่างนะคะ ปรับขึ้นพร้อมกันหมดแล้วนะคะ แม้กระทั่งอาหารตามสั่งที่เราเคยเล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปก่อนนะคะ ก็เริ่มมีการปรับราคาขึ้นอย่างละ 5 บาทนะคะ สำหรับเจ้าไหนนะคะที่ยังไม่ได้ปรับราคานะคะ เขาก็จะลดปริมาณลงนะคะ ขนาดลดน้อยลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่าครองชีพเราสูงขึ้น แต่ค่าแรงเรายังเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันนี้นะคะซื้อหมูค่าแรง300ซื้อหมูกิโลหนึ่งหมด ผักไม่ได้นะคะ อาหารอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ เราจะประหยัดยังไงนะคะ นี่ก็ขอฝากข้อคิดให้กับทุกท่านนะคะ ที่เราทำงานค้าแรงงานนะคะ เราเพื่อแลกเงินมา แล้วทีนี้ค่ากับข้าวค่าของชีพมันขึ้น เราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงนะคะ ก็ขอฝากทุกท่านนะคะ สำหรับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดของเหรียญกษาปณ์ไทยในรัชกาลที่ 9 กันนะคะ เราก็มีข่าวมาบอกนะคะว่า สมาคมทางเหรียญนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังเปิดรับเหรียญ10 บาทอยู่ ธนบัตรใบ10 บาทอยู่นะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญปีนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญ10 บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นเหรียญโลหะ2สีนะคะ สีขาวและสีทองราคา10 บาท ตรงขอบนะคะก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ ตรงกลางก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะคะ ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นความสวยงามของวัดอรุณนะคะ นี่ก็คือความสวยงามของวัดอรุณนะคะ ด้านบนก็จะมีอักษรเบลนะคะ ซึ่งอักษรเบลนี้ก็จะมีอยู่เฉพาะเหรียญ10 เหรียญเดียวเท่านั้นนะคะ เหรียญ5 เหรียญบาทเขาจะไม่มีนะคะ นี่ก็คือลักษณะเด่นของเหรียญ10 บาท นะคะ ส่วนอีกทางด้านขวามือก็จะมีคำว่าประเทศไทยนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีข้อความว่า ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพศนั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะมีเลขบอกราคานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิกโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่ระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวนะคะ เรามาดูลักษณะของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้กันนะคะ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2545 นะคะ ลักษณะของเขานะคะจะไม่เหมือน เหรียญปี 44 แล้วก็ 43 นะคะเรามาดูว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหนนะคะในเมื่อมันก็มี2สีเหมือนกันเรามาดูตรงขอบนิกเกิลสีทองนะคะระหว่างเหรียญปี 43 หรือปี 14 นะคะขอบนิกเกิลสีทองเขาจะขึ้นนูนสม่ำเสมอกันโดยจะไม่มีส่วนไหนที่เว้าหรือยุบลงไปนะคะแต่ส่วนเหรียญปีนี้นะคะเรามาดู ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะตรงขอบนิกเกิลเขาจะยุบ จะอยู่ด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะคะจะอยู่คู่กันเลย นะคะจึงยาวมาถึงตรงนี้นะคะที่จะไม่มีขอบนิกเกิลหนุนขึ้นมาเสมอนะคะนี่ก็คือด้านหน้าเรามาดูด้านหลังกันนะคะด้านหลังก็เหมือนกันซึ่งก็มองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะตรงขอบนิกเกิลตรงนี้เขาจะไม่มีสีทองนะคะจะไม่มีนูนเป็นเส้นมาแล้วก็จะอยู่ตรงคำว่าประเทศไทยนะคะสำหรับด้านหลังก็จะเห็นได้ชัดมากนะคะ สำหรับความแตกต่างของเหรียญ เดี๋ยวเราจะหยิบเหรียญอีก10 บาทอีกปีหนึ่งมาให้ดูนะคะว่าเขาจะ ตรงขอบนิกเกิลที่เขาขึ้น เสมอกันนะคะ นี่นะคะเราดูเลยนะคะว่าความแตกต่างเขานะคะนี่ก็คือปีพุทธศักราช 2544 นะคะที่ยกตัวอย่างให้ดูสักครู่นี้นะคะเราดูตรงนี้นะคะขอบนิกเกิลสีทองของเหรียญปีนี้ค่ะเขาจะอยู่สมบูรณ์แบบนะคะโดยไม่มีส่วนไหนที่เว้าหรือยุบลงไปแต่ว่าของปีนี้นะคะปี 45 นี้นะคะก็จะยุบตามที่ได้กล่าวให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งเราก็ เห็นกันอยู่นะคะเห็นแบบเห็นได้ชัดเลยนะคะนี่ก็คือลักษณะของเหรียญที่สมบูรณ์แบบแม่แบบแม่พิมพ์นะคะที่อยู่ครบนะคะส่วน ตัวนี้นะคะก็อาจจะเกิดการผิดพลาดจากการที่แม่แบบแม่พิมพ์เกิดการสึกหรอซึ่งก็ใช้มานานนะคะหรือไม่ก็มีการผลิตที่เยอะนะคะก็เลยทำให้ออกมาเป็นแบบนี้แต่ก็ยังใช้จ่ายได้เหมือนเดิมนะคะนี่ก็คือลักษณะความแตกต่างของเหรียญที่เรานำมา ให้ดูความแตกต่างของเหรียญแต่ละปีแต่ละพศนะคะ สำหรับความแตกต่างของเหรียญเราก็ทราบกันไปแล้วนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเหรียญนี้มี ความเป็นมายังไงนะคะสำหรับเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2545 นะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเขาก็จะอยู่ที่ 26 มิลลิเมตรนะคะส่วนด้านขอบก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ 8.5 กรัมค่ะยอดการผลิตเขาจะอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะคะซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะราคาที่เขาประเมินเอาไว้นะคะก็ไม่ถือกับว่าขี้ร้ายขี้เหร่นะคะก็อยู่ที่120 บาทต่อเหรียญซึ่งก็เป็นเหรียญ UNC นะคะ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วตอนนี้ยังไม่มีข่าวหรือวี่แววว่าจะมีการ รับซื้อแลกเปลี่ยนกันนะคะสำหรับเหรียญปีนี้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ10 บาทที่เราตั้งใจนำมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะคะก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะว่าช่วงนี้นะคะต้องรัดเข็มขัดตัวเองให้ดีนะคะ อย่างพูดตามความเป็นจริงแล้วนะคะชีวิตประจำวันของเราเนี่ยอาหารการกินอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำให้เราประหยัดได้นะคะก็ขอให้แบบว่าซื้อตามกำลังของเรานะคะเราก็ไม่จำเป็นที่ในส่วนไหนเนื้อหมูที่มันแพงก็คือ3ชั้นนะคะแล้วก็ คอหมูย่างถ้ามันแพงๆมากเราก็หลีกเลี่ยงไปกินอันที่มันถูกก็พวกเนื้อธรรมดาอะไรเงี้ยนะคะก็ยังไงก็ขอฝากทุกท่านไว้เช่นเคยนะคะด้วยความห่วงใยและก็ความปรารถนาดีทางช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ